เอาไว้เพราะตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาประโยชน์ของไผ่ซางหม่นนั้น เอามาห่มค่ะ นี่ประโยชน์ของเขาเนี่ย ได้ทั้งใบทั้งหน่อทั้งต้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่สวนค่ะ คุณครูจะพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อนนะคะว่าคุณครูจะทำอะไรได้บ้าง เพราะมันมีงานซ้อนงานอยู่นะคะ เป้าหมายจริงๆ คุณครูก็จะมาดูน้ำว่าเข้าบ่อเต็มไหม ส่วนที่สองก็จะมาลิดกิ่งไม้ ที่คุณครูกับลูกตัดเอาไว้กิ่งสะเดา แล้วเป้าหมายที่สามก็คือ จะมาฝาดใบไผ่หรือซุ้มซางหม่นของครูน่ะใบร่วงเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณครูจะทำอะไรก่อนเป็นเบื้องต้นนะคะ แต่ก็มองไว้บ้างแล้วแหละว่างานที่ง่ายที่สุดก็คือฝาดใบไผ่จะได้แค่ไหนนั้นจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะคะว่าไผ่ซางหม่นของคุณครูช่วงนี้เป็นช่วงสลัดใบค่ะ ใบเต็มเลยโคนต้น คุณครูจะฝาดเอาไปทำอะไรได้บ้าง ลองมาชมกันดูนะคะ คุณครูก็ตัดสินใจแล้วนะคะว่าคุณครูก็คงจะต้องฝาดใบไผ่นะคะ นี่ เพื่อนๆเพื่อนๆดูสิคะนี่ ซุ้มไผ่ซางหม่นของคุณครูค่ะนี่ เป็นไงคะ อุโมงค์ กว้างขวางมากเลย แต่ที่บอกว่าใบร่วงนั้น ก็เขาก็ร่วงเป็นบางส่วนนะคะ แต่ใบของเขานั้นยังสดอยู่เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูสิคะว่าซุ้มไผ่ซางหม่นของคุณครูนั้นเยี่ยมเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะนี่ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาทำความสะอาดซุ้มไผ่ซางหม่นกันนะคะ ว่าเราจะเอาใบไผ่ที่คุณครูฝาดนั้น เอาไปไว้ตรงไหนนะคะ เพื่อนๆคะนี่ ใบไผ่ทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย เต็มเลยนี่ จะแหวกให้เพื่อนๆดูหลายชั้นมากเลยนะคะหนามากเลย อันนี้เป็นชั้นดินนะคะเนี่ย ใบไผ่ เยอะมาก ใบไผ่ของเรานะคะเดี๋ยวคุณครูจะฝาด ค่ะตอนนี้คุณครูก็ฝาดไผ่ซางหม่นเข้าห่มโคนต้นไผ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังเหลือฟาร์มที่ไม่เรียบร้อย ก็คือใบไม้ที่ยังใบไผ่ยังอยู่ในสภาพที่ยังไม่เกลี้ยงอะค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเก็บงานนะคะ เก็บงานตอนนี้เย็นมากแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะเร่งเวลาและจะให้เพื่อนๆชมตอนท้ายคลิปนะคะว่าไผ่ซางหม่นที่คุณครูทำความสะอาดนี้ออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ไผ่ซางหม่นของคุณครูเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็สามารถเอามา ห่มโคนของต้นไผ่ซางหม่นนะคะ เนี่ยค่ะห่มเอาไว้เพราะตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาประโยชน์ของไผ่ซางหม่นนั้นเอามาห่มค่ะ นี่ประโยชน์ของเขาเนี่ยได้ทั้งใบทั้งหน่อทั้งต้นเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ ผลงานนะคะ วันนี้คุณครูก็ มาเคลียร์ ซุ้มไผ่ซางหม่นโดยเราก็ฝาดนะคะ เราฝาด ใบไผ่ที่อยู่โคนต้นนะคะ เขาทับถมกันแน่นมากเลย ดีมากเลยคุณครูก็เลยจัดการนำ ใบไผ่ที่อยู่บริเวณโซนเนี้ยเอามา ห่มต้นไผ่ซางหม่นของเก็บงานนี่ค่ะ เราก็ ฝาด บริเวณที่เราเคลียร์เรียบร้อยยังมีเศษใบไผ่อยู่นั้น เราก็เคลียร์กันเคลียร์เรียบร้อย สวยงามสะอาดมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้ไผ่ซางหม่นของคุณครูก็สวยงามสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปในการนำเสนอให้เพื่อนๆมาร่วมสัมผัสกับการเก็บ ไผ่ซางหม่นหรือฝาดไผ่ซางหม่นเข้ามาห่มโคนต้นไผ่นะคะ เพียงแค่นี้ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ